สวัสดีทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นครัว ที่ลุงศาสตร์ปรารถนานะทุกท่าน ก็คืออยากได้ ตู้หรือว่าชั้นวางของที่สามารถล็อกได้ ผมไม่ขัดจัดให้ตามคำขอ นะความสูงของ เอ่อชั้นวางของเนี่ยห้าสิบเซนนะทุกท่านเป๊ะๆเลย นะครับ ถ้าถึงข้างบนนี่ก็โอ้น่าจะประมาณห้าสิบห้านะ รวมแล้ว ห้าสิบห้าเซน นะทุกท่าน อืมตรงนี้นำเด้อรอยเชื่อมรอยอะไรเอาให้หมด นี่ข้างๆนะ ฟังเชื่อมนี่ เออเดี๋ยวเราไล่เก็บให้หมด เอออันนี้เป็นชั้นวางของนะทุกท่านที่ ผมจะเอาอย่างนี้นะทุกท่านก็คือเอาแผ่นตัวนี้ เอาแผ่นหลังคาของเฮียปิงเนี่ยมาแอมฝานี่ แอมฝาทำเป็น ชั้นวางของนะฮะ อ่าส่วนตัวนี้เนี่ยผมจะปูด้วยแผ่น เอ่อ เอาแผ่น ไม้ฝานะทุกท่านเอาแผ่นไม้ฝาปูนะ อืมเอาแผ่นไม้ฝาในการปูเพราะแผ่นไม้ฝาเนี่ยมันไม่เป็น ไม่มันมันไม่ผุนะเวลาลุงศาสตร์วางเกลือวางอะไรต่างๆมันก็ไม่ผุ เออ เออ เออไม่ไม่ต้องย้ำที่เดิมเอาไปที่ใหม่เออมันจะได้ไม่เปลืองสี เออ นี่ให้วิศวะเอ่อให้ทีมงานนะเก้าห้าการช่างนะทาสี ส่วนวิศวะก็มากินข้าว
เรามีแล้ว
เออ ข้าวไม่มีแล้วเนาะ เออ อืมทาให้หมด
จะว่าบอกจะว่าเรื่องมือ
<laughs>
ไม่ต้องทาซ้ำรอยเดิมทาทามันติดแล้วก็แล้วไปมองใหม่ เอาใส่สีอีกเทื่อนึง เออ ใส่ให้มันติดแล้วก็พอ คือแบบนี้นะวิ่งปืดเดียวแล้วก็แล้วนะ เออเอาวิ่งอีกปืดหนึ่ง
เวลาซ้ำมันคือหลอกมันออก
เอามันแห้งแล้วจะไปเอาตัวนั้นไปเหมือนกับว่ามันดึงตัวเก่าออกเลย เออมันแห้งแล้วก็พอ เออลุงศาสตร์นี่
ผมนึกว่ามันสิติดเพิ่มนะ
มันไม่ติดเพิ่มแล้วมันจะมีแต่จะเปลืองสีแล้วไม่น่าละทาสีเปลืองสีมากเลย เราทาสีแบบนี้นี่เอง ครัวเมื่อวานนี่ มดครัวนะ ประมาณไม่ถึงครึ่งกระป๋องนี่นี่เลย เออมดครัวนะ ไม่ถึงครึ่งกระป๋องตา เจ้าทามันเปลืองสีอะไรเจ้าถูมองเก่า มันเนียนแล้วก็พ่อรอบหน้าก็ไม่ต้องซ้ำอีกเออเอาให้เนียนภายในปืดเดียวเลยนะ ปืดเดียวให้มันเนียนไปเลย ถ้าซ้ำอีกรอบสองมันก็จะดึงสีเก่าออก อืมเอาเดี๋ยวให้ลุงสาดทาสีไป จะสำเร็จหรือไม่มาลุ้น ทุกท่านเดี๋ยวผมจะไปโหลดคลิปก่อน อืมอันนี้เป็นชั้น เป็นตู้เก็บของนะพี่น้องแบบล็อกได้นะฮะ รับรองฝนไม่สาดแดดไม่ส่องเพราะว่ามันเป็นตู้ทึบนะทุกท่าน เออมันเป็นตู้ทึบนะไม่ได้โปร่งนะทุกท่านทึบเลย นะครับเอาของยังไว้ในแมงวันกับบตอมเพราะว่ามันเป็นตู้ทึบ ผมทำให้แบบทึบเลยนะ นับไม่ได้แบบโปร่งนะทุกท่าน อืม จบปัญหาเรื่องเครื่องครัวหาย เออมีแต่ยายม่อนหายบัดนี้ ซื้อโซ่มาล็อก
โยเจียดอมเพื่อจะ
จบชีวิตนี้นะ
โยเจ้าโอน โลกมันจะได้งานจ้า งานที่การเรียนถึงชดคือ เออ มีงานราชหัวหัวเรื่องโลก เก่งเก่งเก่งมา เก่งทุก คนเด้อ
อืม ลุงไม่ได้วัด เออวัดกลาง นู้นจะลุงลุงดู มุดเสกวัด